หลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นเครื่องชง Home Use จากค่าย Duchess ไปแล้วนะครับ ใน 2 คลิปก่อนหน้านี้ก็คือ Duchess CM1480 นะครับ วันนี้จะมีอีกหนึ่งรุ่นครับที่หลายคนอาจจะกำลังรอคอย เพราะว่าเครื่องชงรุ่นนี้เป็นเครื่องชงตัวเริ่มต้นที่เหมาะสำหรับการนำไปใช้เปิดร้านได้ครับ และเครื่องชงที่ผมพูดถึงก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ Duchess CM1380 ครับ หรือว่าเขามีชื่อเล่นว่า Brew Master นั่นเองครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานดีไซน์ แล้วก็สเปคต่างๆ ของเจ้าเครื่องนี้กันนะครับ แบบละเอียดพร้อมทั้งวิธีการทำงานและการสกัดช็อตกาแฟให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ต้องบอกว่าตัวนี้นะเขาทำขึ้นมาได้สวยมากๆนะครับเหลี่ยมมุมต่างๆนะครับ วัสดุแล้วก็ดีไซน์ที่ดูลงตัวดูทันสมัยมากขึ้นจากรุ่นก่อนๆนะครับ เริ่มตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ตัวนี้ดูแน่นหนาดูรูปทรงใหญ่ ขนาดของตัวเครื่องก็ไม่เล็กเลยนะครับ ในการนำมาวางบนบาร์แบบนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ ซึ่ง dimension ของตัวเครื่องนะครับ ความกว้างความยาวความสูง ผมก็จะขึ้นให้แล้วกันนะครับ มาดูวัสดุกันบ้าง ด้านข้างนะครับ เป็นโลหะนะครับ ฝาด้านข้างนี้นะ จะเป็นโลหะที่ ค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียวครับ หนาแล้วก็หนักนะการประกอบคือดีมากๆสำหรับรุ่นนี้ มีช่องด้านข้างที่เขาทำเป็นลวดลายเจาะตรงนี้นะครับ ดูน่าสนใจ ดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ตรงฝาด้านข้างนี้ สลับกับตัวพลาสติกนะครับ ที่เดินเส้นเฉียงลงไปจนถึงตัวด้านหลัง แล้วก็ล้อมาจนถึงตัวถาดด้านหน้านะครับ ถาดรองน้ำด้านหน้า ส่วนด้านบนตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังแล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงหัวชงนี้นะก็จะเป็นลักษณะโลหะมันวาวนะครับ สะท้อนเหมือนกระจกเลย ก็ทำให้ดีไซน์ดูเรียบหรูนะครับ ตัดกับสีดำค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียว ซึ่ง Duchess CM1380 รุ่นนี้เขาก็จะมี 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีดำที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สีขาวครับ เช่นเคยครับ ใครชอบแบบสไตล์มินิมอลก็เลือกเป็นสีขาวนะครับ ใครที่ชอบแนวเท่ๆนะครับ ก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบอื่นๆบนตัวเครื่องกันนะครับด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีเกจหรือว่าเข็มแสดงแรงดันในขณะที่เราสกัดกาแฟ ส่วนเกจด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นการบอกแรงดันในหม้อต้มนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือมี 2 หม้อต้มนะครับขนาด 500 ซีซีทั้ง 2 ลูกนะครับทำให้เรา สามารถสกัดกาแฟไปพร้อมกับ steam นมได้เลยนะครับหม้อสำหรับ steam นมกับน้ำร้อนจะเป็น 1 หม้อนะครับแล้วก็อีกหม้อหนึ่งก็คือหม้อสำหรับการสกัดกาแฟครับเรียกว่าเป็นระบบ Dual Boiler ที่ทำให้เราทำงานสะดวกยิ่งขึ้นนะครับสามารถสกัดกาแฟพร้อมกับ steam นมได้เลยทีนี้มาดูตรงปุ่มด้านหน้านี้บ้างนะครับจากที่ผมลองทดสอบการใช้งานแล้วนะครับปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็กรอบที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ความรู้สึกมันจะดูเป็นพลาสติกนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับแต่จากที่ผมใช้งานจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าการวางปุ่มของเขานะครับแล้วก็วัสดุพลาสติกเนี่ยไม่ได้มีผล ใดๆต่อการใช้งานเลยนะครับยิ่งทำให้เราใช้งานสะดวกและที่สำคัญคือเรื่องของการทัชชิ่งดีมากๆนะครับมันจะมีปุ่มด้านหน้านี้ทั้งหมด5ปุ่มนะครับ1 2 3 4 5ตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม power นะครับเรียกว่าการวางตำแหน่งของปุ่มค่อนข้างลงตัวนะครับสวยงามดีนะมีการไล่ตามโค้งตรงนี้นะครับและที่เพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์ลบและบวกตรงหน้าจอตรงนี้นะครับก็คือปุ่มที่เราสามารถตั้งระบบ pre-infusion ได้แล้วก็ตั้งอุณหภูมิของหัวชงได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเป็นอีก2ฟังก์ชันพิเศษที่เครื่องนี้เขามีมาให้ครับทีนี้มาดูก้าน steam บ้างครับก้าน steam ที่เขามีมาให้ มีลักษณะ เป็นตั้งฉากนะครับเป็นมุมฉากแบบนี้นะครับแล้วก็มีความยาวพอสมควรนะครับปรับง่ายนะครับการเคลื่อนไหวไปมา สะดวกนะครับไม่ฝืดเกินไปนะดึงขึ้นมาได้แล้วก็มียางจับนะครับเพื่อไม่ให้เราสัมผัสตรงท่อที่มันร้อนนะครับก็สะดวกในการทำงานซึ่งเวลาที่เราจะใช้งานในการ steam นมนะครับเขาก็จะมี ที่บิดตรงนี้มาให้นะครับเป็นมือบิดกลมๆแบบนี้ยังมือใหม่หลายท่านนะครับอาจจะรู้สึกกังวลแล้วก็ไม่ชอบที่เปิดปิด ตัว steam นมแบบนี้นะครับบางคนจะรู้สึกว่าชอบแบบคันโยกมากกว่ารู้สึกสะดวกและรวดเร็วนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราบิดนะครับมันจะไม่ต้องบิดไปเยอะ นะมันบิดมาแค่แบบอย่างเงี้ย ประมาณ180องศานะครับเหมือนที่ผมเอามือปัดให้ดูอย่างนี้นะเนี่ย นะครับ แค่นี้เองนะครับไม่ต้องหมุนหลายรอบ นะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าจะต้องแบบหมุนหลายรอบกลัวปิดไม่ทันจากการใช้งานจริงผมบอกเลยว่าตัวนี้ work มากนะครับ work แล้วก็สะดวกมากพอเราบิดมาปุ๊บนะครับแรงของก้าน steam ก็แรงเลยแรงพอที่จะ steam นมให้สวยงามได้แล้วบอกเลยว่าเครื่องนี้ steam นมได้ง่ายแล้วก็เนียนจริงๆครับจุดสุดท้ายของตัวเครื่องนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือระบบของ การเติมน้ำนะครับการเติมน้ำเข้าเครื่องเขาทำได้ทั้ง2ระบบก็คือระบบ ถังแบบนี้นะครับ เขาจะมีถังบรรจุน้ำอยู่ด้านหลังตัวเครื่องซึ่งมีขนาด 1.7 ลิตรครับ อย่างตอนนี้ที่ผมใช้ในบ้านผมก็ไม่ได้ต่อสายนะครับก็ใช้วิธีการเติมน้ำเข้าถังเพราะว่าการชงเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับชงวันหนึ่งแค่ 2-3 แก้วดื่มเองในบ้านนะครับก็เลยไม่ได้ต่อสายแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อไปเพื่อเปิดร้านนะครับเขามีระบบต่อน้ำเข้าถังได้ด้วยนะครับถ้าเรามีเครื่องกรองเราสามารถต่อน้ำเข้าเครื่องได้เลยนะครับเขามีสายมาให้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นี่นะครับแกะกล่องออกมาเขาก็จะมีสาย แล้วก็ตัว วาล์วมาให้นะครับสายยางสำหรับต่อน้ำเข้าเครื่องนะถ้าใครมีเครื่องกรองน้ำก็สามารถต่อเข้าไปได้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายน้ำทิ้งครับซึ่ง เราสามารถต่อจากถาดรองน้ำได้เลยอย่างเวลาผมใช้งานที่บ้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดู เขาจะมีจุกยางอยู่ด้านล่างนะครับมีจุกยางอยู่ด้านล่างถ้าผมใช้แบบนี้ผมก็ ไม่ได้ใช้เยอะนะครับก็ยกไปเทดึงเข้าดึงออก แล้วก็ยกไปเทเอานะครับส่วนถ้าใครที่เปิดร้านขายแล้ว ไม่อยากลืมนะครับกลัวน้ำล้นก็สามารถดึงจุกยางด้านล่างออกแล้วต่อสายยางตัวนี้เข้าไปเป็นสายน้ำทิ้งได้เลยนะครับอันนี้คือความสะดวกของเครื่องนี้นะครับเรียกว่าทำได้ทั้ง2ระบบเลยครับถาดรองน้ำด้านล่างตรงนี้นะครับที่ มีระยะ ค่อนข้างห่างจากตัว ด้ามชงพอสมควรนะครับเรียกว่าเราสามารถวางแก้วสูงลงไปได้หรือว่าเราสามารถวางตาชั่งแล้วก็วางแก้วสำหรับตวงช็อตได้เช่นเดียวกันนะครับก็มีความห่างมีความสูงพอสมควรแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่วางตาชั่งแล้วเราใช้แก้วช็อตเล็กๆหรือว่าแก้วกาแฟที่เราจะชงเนี่ยไปวาง ไม่ให้มีระยะห่างเขาก็จะมีตัวถาดตัวนี้ให้นะครับมีตะแกรงตัวนี้ เป็นตะแกรงที่สำหรับวางลงไปแล้วให้มันยกสูงขึ้นมานะครับและด้ามชงที่เขามีมาให้ตัวนี้ก็เป็นด้ามชง 58 มม.นะครับเรียกว่าเป็นมาตรฐานที่เราสามารถใช้เปิดร้านได้เลยนะ ทีนี้ ก็จะมีทั้งบาสเกตที่เป็น Double Shot นะครับแล้วก็บาสเกตที่เป็น Single Shot รวมถึงมีตัว ยางตัวนี้มาให้นะครับเวลาที่เราจะทำความสะอาดเครื่องชงนะครับเราก็ใช้ยางตัวนี้ปิดเข้าไปในบาสเกตนะครับเวลาที่ล้างหัวชงล้างเครื่องชงและอีกหนึ่งชิ้นที่เขามีมาให้ก็คือตัวนี้ครับ tamper ขนาด 58 มม.นะครับน้ำหนักค่อนข้างโอเคเลยถึง tamper จะมีลักษณะเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่ามีน้ำหนักประมาณนึงไม่ได้เบาหวิวไม่ได้ก้องแก๊งมีน้ำหนักพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักมากเท่ากับ tamper ทั่วๆไปตามท้องตลาดนะครับซึ่ง tamper เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากอัปเกรดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่เขาแถมมาให้กับเครื่อง ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบฟังก์ชันการทำงานให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเราจะสามารถทำอะไรกับเจ้าเครื่องนี้ได้บ้างเราจะตั้งโปรแกรมตั้งปุ่มต่างๆได้ยังไงรวมถึงการทดสอบการทำกาแฟด้วยครับไปกันครับ เรามาเริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องกันเลยนะครับสวิตช์ออนก็อยู่ตรงกลางนี้นะครับหลังจากที่เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยเขาจะมีไฟปรากฏตรงนี้นะครับปุ่มเปิดปิดเราก็กดได้เลย ตอนนี้เราก็รอจังหวะสักครู่นะครับ ระหว่างที่เรารอเรามาดูปุ่มก่อนนะปุ่มแรกนี้ก็คือปุ่มสำหรับน้ำร้อนนะครับปุ่มที่2ก็คือปุ่มเมนวลนะครับสำหรับเรากดช็อตกาแฟด้วยตัวเราเองนะครับกดเริ่มกดหยุดด้วยตัวเองนะ ปุ่มตรงกลางก็เป็นปุ่ม power นะครับปุ่มที่4ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับตั้งช็อตได้1ช็อตและปุ่มสุดท้ายก็คือ2ช็อตนั่นเองครับซึ่ง2ปุ่มนี้เราสามารถตั้งโปรแกรมอัตโนมัติได้นะโดยที่ default ของเขานะครับที่ตั้งมาให้จากค่าโรงงานเลยนะครับปุ่มแรกนี้เขาจะปล่อยน้ำออกมาอยู่ที่ 30 ml และปุ่มที่2เขาจะปล่อยน้ำออกมาที่ 60 ml นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ตั้งได้ ตอนนี้น้ำในเครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 82 83 องศา ตอนนี้ผมบิดที่ตัวก้านสตีมนะครับแรงดันยังมาไม่สุดนะต้องรอสักครู่ ตอนนี้ผมเซตไว้ที่ 93 องศานะครับก็ดูได้จากตัวเลขหน้าจอตรงนี้เลย ใช้เวลาไม่นานครับไม่ถึง 5 นาทีนะครับตั้งแต่ที่เราเปิดเครื่องมาจนได้อุณหภูมิตามที่เราตั้งไว้นะครับตอนนี้ค่าโรงงานอยู่ที่ 93 องศาเซลเซียสครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับสำหรับ 2 ปุ่มนี้ที่ผมพูดถึงนะครับคือปุ่มสัญลักษณ์เครื่องหมายลบและเครื่องหมายบวกนะครับมาดูเครื่องหมายลบก่อนเครื่องหมายลบให้เรากดค้างแบบนี้นะครับประมาณ 2 วินาที จะขึ้นตัวเลขว่าเป็น P02 อันนี้เป็นค่าโรงงานนะครับก็คือการ pre-infusion หรือว่าการพรมน้ำแล้วก็หยุด 2 วินาทีแล้วเครื่องก็จะเดินต่อนะครับเป็นการพรมน้ำก่อนการสกัดกาแฟจริงนะครับหลังจากที่เรากดปุ่ม start ไปแล้วนะเราสามารถตั้งได้สูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่นะครับ เราก็กดเพิ่มได้เลย พอเรากดเครื่องหมายลบค้างไว้นะครับแล้วเราก็มากดบวก สูงสุดอยู่ที่ 30 วินาทีนะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้เลย พอไฟกระพริบ 3 ครั้ง เขาก็จะ memory ทันที ถ้าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวเลขที่เราตั้งไว้นะครับ อย่างเมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่ P30 นะครับ หรือว่า Pre-infusion 30 วินาที ตอนนี้เครื่องก็ memory ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ 30 วินาที ทีนี้เดี๋ยวจะกลับไปที่ P02 เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็ทำการกดปุ่มค้างแบบนี้ประมาณ 2 วินะครับ เราจะลดเวลา pre-infusion เราก็กดตรงนี้ได้เลย นะครับ กดเครื่องหมายลบเพื่อให้เวลา ลดลง เรียบร้อยแล้วเราก็ปล่อยไว้นะครับ ให้ไฟเขากระพริบ 3 ครั้งแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูปุ่มบวกกันบ้างนะครับ ปุ่มบวกเอาไว้ทำอะไรมาดูกันนะครับ กดค้างไว้ 2 วินาทีนะครับ พอไฟกระพริบปุ๊บ เราสามารถเพิ่มลดอุณหภูมิได้เลย อย่างเมื่อสักครู่เพื่อนๆเห็นว่าค่าโรงงานอยู่ที่ 93 องศานะครับ สมมุติผมตั้งไว้ที่ 103 ปล่อยไว้ไฟกระพริบ 3 ครั้งเรียบร้อยครับ อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นมาตามที่เราตั้งไว้ อันนี้เป็นอุณหภูมิหัวชงนะครับ 103 องศานั่นเอง เรียบร้อยตอนนี้ถึง 103 แล้วนะครับ ถ้าเราจะทำให้มันกลับไปที่เดิมหรือว่าตัวเลข น้อยลงกว่านี้นะครับ ก็มากดสัญลักษณ์บวกค้างเอาไว้ ผมจะทำให้มันกลับไปที่ 93 เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เป็นค่ามาตรฐานที่เขาตั้งมาให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งฟังก์ชัน 2 ปุ่มนี้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถเพิ่มลูกเล่นในรสชาติของกาแฟเราได้ คือการเพิ่มระยะเวลาในการพรมน้ำนะครับ ว่าจะให้มันแช่ไว้นานมากน้อยแค่ไหน หรือว่าปรับเรื่องของอุณหภูมิเพิ่มลดนะครับ ก็ส่งผลต่อรสชาติกาแฟโดยตรง หรือว่าใครที่เอาไว้สกัดชาอย่างเงี้ย อย่างระบบ pre-infusion นะครับ เมื่อสักครู่ที่เรากดไปที่ 30 วินาทีอย่างเงี้ย เราก็สามารถแช่ชาทิ้งไว้ได้นะครับ อย่างหลายคนที่ใช้สกัดพวกชาแล้วก็จะต้องพักชาเอาไว้ ก็กดไปที่ P30 ได้เลย เรามาดูปุ่มน้ำร้อนกันบ้างนะครับ น้ำร้อนเขาก็ตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่เราสามารถกดตัวสัญลักษณ์น้ำร้อนตรงนี้ได้เลย ก็คือปุ่มแรกนี้นะ กดค้างนะครับ เมื่อสักครู่ผมตั้งไว้เป็น 10 วินาทีนะครับ เราสามารถเพิ่มและลดได้นะ สมมุติผมจะตั้งกลับไปที่ค่าโรงงานที่เขาให้มาคือ 5 วินาที เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรากดปุ่มน้ำร้อน นี่นะครับ เขาก็จะนับเป็นวินาที แต่ฝั่งกาแฟนะครับ เขาจะนับเป็นปริมาณของน้ำที่ออกมา ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างง่ายแล้วก็แม่นยำนะครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานของฝั่งที่ steam นมกันบ้างนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะสำหรับก้าน steam แล้วก็ตัว control นะครับสำหรับการ steam นมตรงนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ ประมาณ ครึ่งรอบ นะครับ 180 องศานะครับไม่ต้องหมุนเต็มรอบไม่ต้องหมุนหลายๆรอบนะครับก็ง่ายมาก ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถใช้มือปัดได้เลยเนี่ย นะครับมือซ้ายมือขวา แล้วแต่เราถนัดได้เลยนะครับก็ทำให้การทำงานในการสตีมนมนั้นง่ายขึ้นอย่างที่ผมบอกครับมือใหม่อาจจะกลัวนะครับกลัวต้องหมุนหลายๆรอบกลัวปิดไม่ทันนะครับอาจจะมีอาการตกใจนะแต่อันเนี้ยง่ายมากแบบนี้นะครับ เห็นฟังก์ชันการทำงานทั้งหมดแล้วเนาะเราก็ไปดูการสกัดกาแฟกันเลยครับ ในการทดสอบครั้งแรกนี้นะครับผมใช้กาแฟอยู่ที่ 20 กรัมครับโดยที่ผมยังไม่ได้เซตเบอร์บดแล้วก็ยังไม่ได้ test shot นะครับแต่จะให้เพื่อนๆเห็นการทำงานของปุ่มที่เราใช้ตั้งช็อตก่อนนะครับโดยที่ผมจะใช้ปุ่ม1ช็อตที่เขามีการตั้งค่าโรงงานมาให้อยู่ที่ 30 ml ครับ ทีนี้เรามาลองเซตปุ่ม 2 ช็อตกันดูบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ปริมาณน้ำที่เท่าไหร่เราก็สามารถตั้งได้ โดยกดปุ่มที่มีสัญลักษณ์ 2 แก้วค้างไว้ แล้วเราก็กดปุ่มบวกหรือลบเพื่อเลือกปริมาณน้ำที่ต้องการได้เลยครับ ผมตั้งไว้ที่ 40 ml หลังจากที่ผมกดปุ่มเริ่มการสกัดกาแฟเครื่องก็จะทำการ pre-infusion 2 วินาทีตามที่เราตั้งไว้ครับ จากนั้นตัวเลขบนหน้าจอก็จะปรับการแสดงผลมาเป็นปริมาณน้ำที่ไหลออกมาครับ และเมื่อถึงปริมาณน้ำที่เราต้องการแล้วเครื่องก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติครับ มาเช็คปริมาณที่ตาชั่งก็คือ 40 กรัม หรือว่า 40 ml พอดีเลยครับ เห็นเรื่องการสกัดช็อตกาแฟไปแล้ว เรามาลองดูเรื่องการ steam นมกันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกเครื่องนี้ steam นมง่ายมากๆ เห็นไหมครับ จังหวะการหมุนปิดสวิตช์ทำได้ง่ายจริงๆครับ นมที่เรา steam ก็ออกมาเนียนมันวาวแบบนี้เลยนะครับ ฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่หรือว่ากำลังฝึกเรื่องของลาเต้อาร์ตเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับ และในช่วงที่ผมทดสอบการทำกาแฟระหว่างที่ถ่ายคลิปนะครับ เครื่องก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แบบไม่มีสะดุดผม test อยู่ประมาณ 7-8 แก้วต่อเนื่อง แรงดันไม่ตกเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลและรีวิวการใช้งานทั้งหมดของเจ้า Duchess CM 1380 นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นและนำไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องชงกาแฟสำหรับเปิดร้านนะหรือแม้กระทั่งนำมาใช้ในบ้านก็ยังโอเคนะถ้าสมมุติว่าใครมีงบประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่โปรโมชั่นแต่ละช่วงเลยนะครับราคาเต็มของเครื่องนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 27,000 กว่าบาท ซึ่งถ้าเราไปซื้อในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับหรือช่วงที่เขาจัดโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะครับราคาต่ำสุดที่ผมเห็นตอนนี้นะครับล่าสุดผมเห็นอยู่ที่ 25,000 กว่าบาท ถือว่าเป็นเครื่องชงระดับกึ่ง commercial นะครับสามารถนำไปชงขายได้นะเป็นเครื่องชงหัวเดียวที่ประสิทธิภาพการทำงานตอบโจทย์ ซึ่งตามสเปคที่เขาให้มานะครับก็เคลมว่าสามารถชงต่อเนื่องได้มากกว่า 10 แก้วจำนวนแก้วต่อวันที่เราจะสามารถนำไปชงขายเนี่ยเขาก็เคลมไว้ที่ประมาณ 120 140 ประมาณนี้นะครับในจำนวนต่อวันนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับในราคาที่คุ้มค่านะถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆในท้องตลาดในช่วงเดียวกันนะครับที่เป็นเครื่องชงหัวเดียวขนาดนี้ฟังก์ชันประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 กลางๆ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับฟังก์ชันนะครับกับงานประกอบกับวัสดุดีไซน์ที่ได้รับนะครับต้องยอมรับว่างานประกอบดีจริงอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยเพราะว่าตั้งแต่เห็นเครื่องรุ่นนี้ใหม่ๆตอนที่ออกมานะครับเห็นความ แข็งแรงความทนทานน็อตหมุดในตำแหน่งต่างๆเนี่ยดีมากๆนะครับส่วนภายในเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะครับต้องให้เป็นเรื่องของช่างเทคนิคแล้วกันนะครับใครที่ละเอียดในเรื่องของสเปคนะครับแล้วก็ตัวภายในเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถแกะออกมาดูได้นะครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวในมุมของผู้ที่ต้องการใช้งานจริงๆแล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของฟังก์ชันสเปคราคาแล้วก็ลิงก์ในการสั่งซื้อนะครับที่อยู่ในการติดต่อทั้งหมดผมได้ใส่ไว้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆท่านใดจะดูรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมหรือว่าสนใจรุ่นนี้ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเพจของ Duchess หรือว่าสอบถามโดยตรงกับทางเพจได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปรีวิวเครื่องไหนหรือว่าสอนเทคนิคการใช้งานหรือว่าสูตรเครื่องดื่มต่างๆก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้อร่อยกับบอยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ